Good morning.
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
So good to be with all of you today.
ก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคน
Last Sunday, we started to study from the book of Luke.
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้เริ่มต้นในการศึกษาจากพระกิตติคุณลูกา
So my plan is we will be studying the book of Luke for a few months.
ก็คาดว่านะคะแผนการของผมคือเราจะทำการศึกษาเนี่ยจากพระกิตติคุณลูกากันสัก 2-3 เดือน
And I believe that all of us will be blessed through the book of Luke.
แล้วก็เชื่อว่าเรานะคะจะได้รับการอวยพรค่ะจากการศึกษาจากพระคัมภีร์เล่มนี้
What we learned from last Sunday was about God's best plan and timing.
ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือว่าแผนการของพระเจ้าเนี่ยจะดีที่สุดในเวลาที่ดีที่สุด
Last Sunday, we looked at the beginning of the book of Luke.
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เริ่มต้นอ่านจากบทแรกสุดเลยนะคะ
And we saw that God had such a good plan for Zechariah and his wife.
เราได้เห็นค่ะว่าพระเจ้าได้มีแผนการที่ดีมากๆให้กับเศคาริยาและก็ภรรยาของเขา
Zechariah was a priest.
เศคาริยาเนี่ยเขาเป็นปุโรหิตนะคะ
And as a priest, he was waiting for the Messiah.
และในฐานะที่เป็นปุโรหิตเขาเองก็รอคอยการมาของพระเมสสิยาด้วย
And God has such a great plan for him.
และพระเจ้าค่ะก็มีแผนการดีมากๆให้กับเศคาริยา
That his son would be the person who prepared the way for Jesus.
นั่นก็คือว่าลูกชายของเศคาริยาเนี่ยจะเป็นผู้มาเบิกทางให้กับองค์พระเยซูคริสต์
And that would happen at God's timing.
และมันก็เกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะเจาะของพระเจ้าเท่านั้นนะ คะ
And we saw that God's timing was when Zechariah and Elizabeth were so old.
และเราเห็นว่าแผนการของพระเจ้าเกิดขึ้นณตอนเวลาที่ทั้งเศคาริยาและภรรยาของเขาเนี่ยต่างก็อายุเยอะกันแล้ว
Because by the time when they were so old, Mary just reached the age that she could have a baby.
เพราะณเวลาที่เศคาริยาและภรรยาของเขาแก่ตัวลงแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มารีนะคะเขากำลังอยู่ในวัยที่จะตั้งครรภ์ได้
God wanted John the Baptist to be the person who prepared the way for Jesus.
และพระเจ้าอยากจะให้ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นผู้ที่มาทำทางให้นะคะเพื่อพระเยซูคริสต์มา
So God's plan is John would be born just a little bit before Jesus was born.
ดังนั้นยอห์นผู้ให้บัพติศมาจะต้องมาเกิดก่อนหน้าพระเยซูไม่นานนักนะคะ
So The right timing of God happened when Zechariah and his wife were so old.
ดังนั้นณเวลาที่ดีที่สุดของพระเจ้าเนี่ยกลายเป็นช่วงเวลาที่ทั้งเศคาริยาและภรรยาต่างก็อายุเยอะมากๆแล้ว
And we learned that God has the best plan for each of us as well.
และเราก็ได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่แค่เฉพาะสองคนนี้เท่านั้นค่ะเราทุกคนพระเจ้าต่างก็มีแผนการที่ดี ให้
And it will happen at God's timing, not our timing.
แต่จะเกิดขึ้นในเวลาของพระเจ้านะคะไม่ใช่เวลาของเราเอง
And today we'll still continue to study from Luke chapter 1.
และในวันนี้นะคะเราก็ยังคงจะศึกษากันต่อค่ะจากลูกาบทที่1
And it's still about Zechariah.
และยังคงเป็นเรื่องราวของเศคาริยาอยู่นะคะ
There was a priest named Zechariah, his wife Elizabeth. Both of them were righteous in the sight of God, observing all the Lord's commands and decrees blamelessly. They were childless because Elizabeth was not able to conceive, and they were both very old.
มีปุโรหิตผู้หนึ่งชื่อเศคาริยา ภรรยาของเขาชื่อเอลิซาเบธ ในสายตาของพระเจ้าแล้วเขาทั้งสองมีความชอบธรรม ปฏิบัติตนตามพระบัญญัติและกฎข้อบังคับต่างๆของพระผู้เป็นเจ้าอย่างเคร่งครัด เขาไม่มีบุตรเพราะว่าเอลิซาเบธเป็นหมัน และทั้งสองก็มีอายุมากแล้ว
So we kind of see that both of them were serious in following God.
เราจะเห็นนะคะว่าเขาติดตามพระเจ้าอย่างเคร่งครัด
But Elizabeth was barren, so they did not have a baby.
แต่เนื่องจากเอลิซาเบธเขาเป็นหมันนะคะก็เลยทำให้ไม่สามารถมีลูกได้
And now they were so old.
และเขาก็อายุเยอะด้วย
Then an angel of the Lord appeared to him. The angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah. Your prayer has been heard. Your wife, Elizabeth, will bear you a son, and you are to call him John."
ทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าได้มาปรากฏแก่เศคาริยา ทูตสวรรค์จึงกล่าวว่าอย่ากลัวเลยเศคาริยา พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของท่านแล้ว เอลิซาเบธภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชายแก่ท่าน จงตั้งชื่อเขาว่ายอห์น
So God spoke through him, God spoke to him through the angel that he would have a son.
ค่ะพระเจ้าจึงตรัสกับเศคาริยาผ่านทางทูตสวรรค์นะคะว่าเศคาริยาจะมีบุตรในที่สุด
And God wanted him to name his son John.
และอยากจะให้เศคาริยาตั้งชื่อบุตรของตนว่ายอห์น
He'll be a joy and delight to you, and many will rejoice because of his birth.
ท่านจะมีความยินดีและดีใจยิ่งนัก คนทั้งหลายก็จะชื่นชมยินดีที่เขาเกิดมา
So the angel told him that his son will bring such a joy to his life.
ทูตสวรรค์นะคะได้กล่าวกับ เสคาริยาว่าบุตรของเขาเนี่ยจะนำพาความชื่นชมยินดีอย่างมากมายมาให้เขา
So when I'm reading this scripture, even though it's not the main point of my sermon today, but I feel like I want to say something to parents.
แม้ว่าผมได้อ่านข้อพระคัมภีร์ตอนนี้แล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นจุดหลักของคำเทศนาที่ผมอยากจะพูดถึง แต่อยากจะมีโอกาสนี้ที่จะพูดกับบรรดาพ่อแม่ทั้งหลาย
God spoke through the angel that John will bring joy to Zechariah's life.
พระเจ้านะคะได้ตรัสกับเสคาริยาผ่านทางทูตสวรรค์ว่าบุตรชายผู้นี้เนี่ยจะนำพาความชื่นชมยินดีอย่างมากมายมาสู่เสคาริยา
So after reading this scripture, I feel like as parents, we should keep telling our children that they are our joy.
เมื่อผมอ่านถึงตอนนี้เนี่ยในฐานะที่ผมเองก็เป็นพ่อคนหนึ่งรู้สึกว่าเราควรอย่างยิ่งที่จะย้ำกับลูกของเราว่าเขาคือความยินดีในชีวิตของเรา
For Asian parents, we don't feel comfortable to say something like this to children.
ด้วยความที่เป็นพ่อแม่ในฟากเอเชียนะคะ เรามักจะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจในการพูดให้ลูกฟังว่าเขาเป็นความยินดีของเรา
A lot of Asian parents are thinking that it's better to say something negative to their children.
แล้วพ่อแม่เอเชียหลายคนนะคะที่คิดว่าอยากจะให้ลูกได้ดีเนี่ยต้องพูดอะไรในแง่ลบให้ลูกฟัง
For example, you are not good enough at school. You are not doing well enough at sports.
ค่ะอย่างเช่นอาจจะบอกว่าลูกเนี่ยยังดีไม่พอนะหรือว่าลูกยังเก่งไม่พอในด้านการกีฬา
And I think we are adults, we are grown up adults, and we all know that that kind of saying did quite a lot of damage to us.
และในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วตอนนี้ใช่ไหมคะเราผ่านมาแล้วเรารู้ว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันทำร้ายจิตใจเรามากๆ
I believe that the angel said this to Zechariah because God wanted him to keep saying to John that you are my joy.
ผมเชื่อว่าพระเจ้าให้ทูตสวรรค์บอกกับเสคาริยาแบบนี้เพื่อให้เสคาริยาเนี่ยได้บอกกับยอห์นอยู่เสมอว่าเขาคือความยินดีในชีวิตของเสคาริยา
And God has a reason for that.
และพระเจ้าเองก็มีเหตุผลนะคะที่ให้เป็นแบบนั้น
When John the Baptist grew up, he'll be the person who prepares the way for Jesus.
เพราะว่าเมื่อยอห์นผู้ให้บัพติศมาโตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เตรียมทางให้กับองค์พระเยซูคริสต์มา
And for John to do that, he will have to say to people that you are sinners.
และการที่ยอห์นจะเป็นผู้เตรียมทางได้นั้นเขาเป็นคนที่ต้องพูดต่อหน้าทุกคนว่าคนพวกคุณเนี่ยคือคนบาป
He will have to say directly to many people that What they are doing is sinful.
เขาจะต้องพูดใส่หน้าคนจำนวนมากมายนะคะว่าในสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นเนี่ยเป็นความบาป
So many people will not like John because of what he said.
ดังนั้นคนจึงไม่ชอบสิ่งที่ยอห์นพูดนะคะ
And John will have to be okay when he knows that people are not, or people don't like him because he's doing the right thing.
แล้วยอห์นเองเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นไรถึงแม้ว่าเขาจะพูดอะไรออกไปแล้วคนไม่ชอบเขาเขาก็ยังรู้สึกมั่นคงภายในอยู่
And for a person to not be bothered by people do not like them, that person has to be so secure inside.
และสำหรับคนนะคะที่จะไม่ได้ใส่ใจเลยว่าคนอื่นจะคิดยังไงคนอื่นจะรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ยแสดงว่าภายในของเขาอ่ะมันมั่นคงมากๆ
To be honest with you, I do not take criticism well.
ถ้าจะบอกทุกคนอย่างจริงใจเลยนะคะก็คือว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยชอบคำวิพากษ์วิจารณ์นะ
I cannot handle it when people don't like me.
แล้วก็มันรับมือยากมากเมื่อรู้ว่ามีใครไม่ชอบผม
I'm not that secure inside.
เพราะว่าภายในของผมเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกมั่นคงภายในขนาดนั้น
But I can see that John was a person who was so secure in his heart.
แต่ผมได้เห็นว่ายอห์นเนี่ยเขามีความรู้สึกหนักแน่นและมั่นคงภายในจิตใจ
And I believe because Zechariah spoke to him every day that he's my joy.
และผมก็เชื่อว่าพ่อเสคาริยาผู้เป็นพ่อเนี่ยได้พูดให้เขาฟังว่าเขาคือความยินดีสำหรับชีวิตของเสคาริยาในทุกๆวัน
Because the angel said that to him.
นั่นเป็นเพราะว่าทูตสวรรค์เองนะคะได้พูดแบบนั้นกับเสคาริยา
And then the angel kept saying to Zechariah,
แล้วทูตสวรรค์ก็ยังบอกต่อนะคะให้เสคาริยาฟัง
and he will go on before the Lord in the spirit and power of Elijah to turn the hearts of the parents to their children, to make ready a people prepared for the Lord.
เขาจะไปล่วงหน้าพระองค์โดยจิตวิญญาณและอานุภาพของเอลียาเพื่อให้บิดาทั้งหลายเปิดใจเข้าหาบุตรบรรดาบุตรเขาจะเตรียมผู้คนให้พร้อมเพื่อพระผู้เป็นเจ้า
What the angel said in Luke 1:17 is so important.
สิ่งที่ทูตสวรรค์นะคะได้พูดในลูกาบทที่1ข้อที่17สำคัญมากๆ
The last prophet in the Old Testament was Malachi.
ผู้เผยคำกล่าวคนสุดท้ายนะคะจากพันธสัญญาเดิมก็คือมาลาคี
And Malachi spoke 400 years before Jesus was born.
แล้วสำหรับมาลาคีค่ะเขาก็ได้พูดเผยคำกล่าวของพระเจ้าเนี่ยเป็นเวลา400ปีก่อนหน้าที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา
And I would like all of us to read the very end of the book of Malachi.
ก็เลยอยากจะเชิญเรานะคะให้เปิดกันไปด้วยกันนะคะในมาลาคีบทสุดท้ายค่ะดูว่ามาลาคีบอกว่าอย่างไร
See, I will send the prophet Elijah to you before the great and dreadful day of the Lord comes. He will turn the hearts of the parents to their children and the hearts of the children to their parents.
ดูเถิดเราจะส่งเอลียาผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าก่อนที่วันอันยิ่งใหญ่และน่าหวาดหวั่นของพระผู้เป็นเจ้าจะมาถึงและเขาจะทำให้บิดาทั้งหลายเปิดใจเข้าหาบรรดาบุตรของพวกเขาและทำให้บุตรทั้งหลายเปิดใจเข้าหาบรรดาบิดาของพวกเขา
So Malachi said, just right before Jesus came, God would send a person.
มาลาคีได้เผยไว้นะคะว่าก่อนหน้าที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเนี่ยพระเจ้าจะส่งคนผู้หนึ่งมาก่อน
And that person would be similar to Elijah in both power and maybe personality too.
และคนคนนั้นนะคะเขาจะมีลักษณะที่เหมือนกับเอลียาและยังมีฤทธานุภาพหรืออานุภาพเหมือนอย่างเอลียาด้วย
And that person will turn parents' hearts to children and turning children's hearts to parents.
และคนผู้นี้นะคะจะทำให้บรรดาพ่อพ่อเนี่ยสามารถเปิดใจเข้าหาลูกๆและบรรดาลูกๆก็เปิดใจเข้าหาพ่อพ่อทั้งหลายได้
And then in Luke 1:17, the angel said, and he will go on before the Lord in the spirit and power of Elijah to turn the hearts of the parents to their children, to make ready a people prepared for the Lord.
เมื่อกลับมาดูที่ลูกาบทที่1ข้อที่17นะคะก็บอกว่าเขาจะไปล่วงหน้าพระองค์โดยจิตวิญญาณและอานุภาพของเอลียาเพื่อให้บิดาทั้งหลายเปิดใจเข้าหาบรรดาบุตรเขาจะเตรียมผู้คนให้พร้อมเพื่อพระผู้เป็นเจ้า
Zechariah was a priest. He knows the Old Testament.
เสคาริยาเองเนี่ยเขาเป็นปุโรหิตนะคะดังนั้นเขารู้จักพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมดีมาก
He knows that the angel is quoting Malachi.
เขาจึงรู้นะคะว่าตอนที่ทูตสวรรค์กล่าวเนี่ยมันมาจากหนังสือมาลาคี
So he knows that the angel is saying that his son will be the person who prepared the way for the Messiah.
แล้วเขาก็รู้ด้วยค่ะว่าคนที่ทูตสวรรค์หมายถึงก็คือผู้ที่จะมาเตรียมทางให้กับพระเมสสิยา
Like for me, this is so exciting for a father to hear.
สำหรับผมถ้าผมเป็นผู้ที่ได้รับฟังคำนี้ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับคนเป็นพ่อ
But let's see how Zechariah responded.
แต่เรามาดูกันนะคะว่าเสคาริยาเขาตอบสนองอย่างไร
Zechariah asked the angel, how can I be sure of this? I'm an old man, and my wife is well along in years.
เสคาริยาถามทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าจะแน่ใจได้อย่างไรในเมื่อข้าพเจ้าและภรรยาอายุมากแล้ว
It sounds good, but Zechariah was asking, how can I be sure? I'm so old, my wife too.
มันสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทูตสวรรค์พูดมามันดีมากๆเลยแต่เขาจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะเกิดขึ้นในเมื่อความเป็นจริงเขากับภรรยาเนี่ยอายุเยอะมากแล้ว
If someone come to you
ถ้าหากมีใครสักคนหนึ่งมาหาเรา
and ask to borrow some money from you,
แล้วก็ขอยืมเงินนะคะ
and that person say, I will return it next week.
เดี๋ยวจะคืนเงินให้สัปดาห์หน้านะ
And you ask that person, how can I be sure
เราก็จะถามใช่ไหมคะว่าจะแน่ใจได้ยังไงว่าคุณจะคืนจริงๆ สัปดาห์ หน้า
that you will give it back to me next week?
ว่าเขาจะคืนให้ในสัปดาห์หน้า
Do you believe or not believe that that person will give the money to you back next week?
เราเชื่อหรือไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะคืนเงินเราให้เราจริงๆ
If you ask, how can I be sure? It means you don't believe.
ถ้าหากถามในกรณีนี้เราบอกได้เลยใช่ไหมคะว่าไม่ค่ะไม่เชื่อเลย
So, Zechariah, he did not believe.
ก็เสคาริยานะคะเขาไม่เชื่อค่ะว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น
You know, when I was reading this, when I was reading Zechariah's response, I was a little disappointed.
ในตอนที่อ่านถึงการตอบสนองของเสคาริยาผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวเขาหน่อย
You know, he was a priest. He knows the Old Testament.
ก็เนื่องจากว่าเขาเป็นปุโรหิตเนาะแล้วเขาก็ต้องรู้ข้อพระคัมภีร์จากพันธสัญญาเดิมดีมาก
And I think all of us know that in the Old Testament, there was a couple that was just like his couple.
แล้วในพันธสัญญาเดิมนะคะก็มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่คล้ายๆกันเลยกับเสคาริยาและอลิซาเบธ
That couple was too old to have a baby.
คู่สามีภรรยาคู่นั้นนะคะเขาอายุมากเกินที่จะมีลูกได้แล้ว
And the wife was barren.
แล้วแถมภรรยายังเป็นหมันอีก
Do you know who they are?
รู้ไหมคะว่าคู่ที่เราพูดถึงนี้คือใคร
Who? Abraham and Sarah, right?
อับราฮัมกับนางซาราใช่ไหมคะ
If we know, then for sure Zechariah knows.
แน่นอนว่าเสคาริยาเขาต้องรู้
But he did not believe.
แต่เขาไม่เชื่อ
Why is that?
ทำไมเอ่ย
I think Zechariah is just like us. You know, we are human.
ก็คิดว่าเสคาริยานะคะก็เป็นเหมือนกับเราที่นี่แหละค่ะก็คือมนุษย์ธรรมดาธรรมดา
Many times when we read stories in the Bible, we saw God healed, God helped, and God guided.
เมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์เนี่ยเราก็เห็นมานักต่อนักว่าพระเจ้าได้ช่วยเหลือพระเจ้าได้นำพระเจ้าได้จัดเตรียม
But we have questions like, God did this to that person, but would God do it to me too?
แล้วเรามักจะมีคำถามนะคะว่าเมื่อพระเจ้าทำเช่นนั้นกับผู้อื่นแล้วและพระเจ้าจะทำให้กับเราหรือเปล่า
Many times we read stories in the Bible and we are thinking, God did that to him, but God will not do that to me.
เมื่อเราอ่านเรื่องราวเหล่านั้นนะคะเราก็คิดว่าพระเจ้าทำให้กับพวกเขาได้อย่างแน่นอนแต่พระเจ้าคงไม่ทำอย่างนั้นกับเรา
That's what's happening to Zechariah right now.
ก็คิดว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดของเสคาริยาตอนนั้นด้วย
And we know that God will give something good to people when they have faith.
แล้วเราก็รู้นะคะว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งดีให้สำหรับผู้ที่เปี่ยมด้วยความเชื่อ
And that's God's principle.
และนั่นก็เป็นหลักการของพระเจ้าด้วยเช่นกัน
We need to have faith to receive a blessing from God.
เราจำเป็นจะต้องมีความเชื่อนะคะเพื่อที่จะรับพระพรที่พระเจ้าประทานให้
And now, Zechariah, he did not have faith.
แต่ณตอนนี้เศคาริยาไม่มีความเชื่อนั้น
The angel said to him, "And now you will be silent and not able to speak until the day this happens, because you did not believe my words, which will come true at their appointed time."
ทูตสวรรค์ตอบว่าเพราะท่านไม่เชื่อคำของเราท่านจึงมิอาจเปล่งเสียงหรือพูดได้จนกว่าวันที่เหตุการณ์นี้จะบังเกิดขึ้นตามกำหนดเวลา
Many years ago when I read this scripture, I saw it as God's discipline on Zechariah for not believing.
เมื่อหลายปีก่อนตอนที่อ่านพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยผมก็มีความคิดว่านี่คือการลงวินัยของพระเจ้าสำหรับเศคาริยาที่เขาขาดความเชื่อ
But now I don't see it that way anymore.
แต่ว่าณตอนนี้ผมไม่ได้มองในลักษณะนั้นอีกแล้ว
I see it as this is a way that God helped Zechariah to have faith.
ผมกลับมองว่านี่คือวิธีการนะคะที่พระเจ้าช่วยให้เศคาริยาเนี่ยได้กลับมามีความเชื่ออีกครั้งหนึ่ง
This is how God helped Zechariah to increase his faith.
เป็นการช่วยให้เศคาริยาเนี่ยได้มีความเชื่อที่เพิ่มพูนขึ้น
So think about this. Every morning when he woke up and he could not speak,
ลองนึกอย่างนี้ดูนะคะเมื่อเขาตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็ยังพูดไม่ได้
he was reminded that what God said will happen.
เป็นการเตือนให้เขาได้รู้ว่าในสิ่งที่พระเจ้าพูดมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่าง แน่นอน
The next day he woke up, he wanted to say something to his wife, and then no word coming out.
เมื่อเช้าอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาอยากจะพูดอะไรกับภรรยาอะก็ยังออกเสียงไม่ได้นะคะ
Another time, God reminded him that what God spoke will happen.
ก็เป็นการย้ำกับใจของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทุกสิ่งที่ทูตสวรรค์พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นจริง
So every day for 9 months, God is helping him to have more faith.
ดังนั้นตลอดทั้งระยะ9เดือนนะคะที่พระเจ้าช่วยเพิ่มพูนความเชื่อของเขาให้มากขึ้น
So for 9 months, God has been strengthening his faith.
ตลอดเป็นระยะเวลา9เดือนด้วยกันที่พระเจ้าเสริมความเชื่อให้กับเขา
So every day that he woke up and he could not speak, he was reminded that his son would be the person who prepared the way for the Messiah.
ในทุกวันที่เขาตื่นเช้าขึ้นมาแล้วยังพูดไม่ได้ก็จะเป็นการย้ำให้เขารู้ว่าลูกชายของเขาที่จะคลอดออกมาเนี่ยจะเป็นลูกชายผู้ที่เตรียมทางให้กับพระเมสสิยา
And that encouraged him to prepare his son for the future ministry.
แล้วมันก็เป็นการช่วยเตรียมใจของเศคาริยานะคะที่จะดูแลลูกชายของเขาเตรียมความพร้อมลูกชายของเขาให้ทำพันธกิจของพระเจ้าในอนาคต
Maybe teaching the Old Testament to John the Baptist.
ด้วยการสอนเรื่องราวทั้งหมดจากพันธสัญญาเดิมเนี่ยให้ยอห์นผู้บัพติศมา
And he was reminded that after John was born, he was supposed to say to John every day, every day that John is his joy.
และเขาก็เป็นการย้ำให้เขาได้นึกถึงว่าเมื่อลูกชายเขาคลอดออกมาแล้วจากนี้ไปทุกๆวันเขาจะบอกลูกชายเขาว่าลูกชายคือความชื่นบานและความยินดีในชีวิตของเขา
We don't know if Zechariah would live long enough to see John the Baptist doing ministry.
เราเองก็ไม่รู้นะคะว่า เศคาริยาเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ยาวนานแค่ไหนจนได้เห็นการรับใช้ของยอห์นผู้ให้บัพติศมาหรือเปล่า
Maybe not.
อาจจะไม่ก็ได้นะคะ
Because when John was born, he was so old already.
เพราะว่าเมื่อตอนที่ยอห์นคลอดออกมาแล้วเนี่ยเศคาริยาก็อายุเยอะแล้ว
But we know that for 9 months, the whole 9 months before John was born, every day God was strengthening his faith.
แต่เรารู้นะคะว่าตลอดระยะ9เดือนที่ยอห์นอยู่ในท้องของแม่เนี่ยพระเจ้าได้เสริมความเชื่อให้กับเศคาริยาให้แกร่งขึ้น
And today, if we are feeling like, oh, I'm not sure if I will receive a good thing from God.
ถ้าหากวันนี้เรามีความรู้สึกไม่แน่ใจว่าเราเองจะเป็นผู้ได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าหรือเปล่า
I don't have enough faith.
แล้วก็รู้ว่ารู้สึกว่าตัวเราไม่มีความเชื่อไม่ได้เต็มไปด้วยความเชื่อ
I'm not so sure if God's best plan for me would happen.
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะแผนการที่ดีที่สุดของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
I don't have enough faith.
ผมไม่มีความเชื่อสูงส่งขนาดนั้น
I believe God wants to speak to all of us that He will help us to have enough faith.
แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ช่วยให้เราได้มีความเชื่อมากขึ้นและอย่างพอแน่นอน
We would not miss the best thing in God's mind for us.
และเราก็จะไม่มีการพลาดสิ่งดีที่พระเจ้าคิดอยู่ในใจของพระองค์สำหรับเรา
Because God wants to give it to us and will help us to have faith.
เพราะพระเจ้าอยากจะประทานพระพรนั้นสิ่งดีนั้นให้กับเราเพื่อจะเป็นการเพิ่มพูนความเชื่อให้ในชีวิตของเรามากขึ้น
With God's help, we will have enough faith and receive our blessing at the right time.
โดยพระเจ้านะคะเราเองจะมีความเชื่ออย่างเพียงพอและจะรับพระพรในเวลาของพระองค์
And that's love of God, goodness of God, and kindness of God.
นั่นคือด้วยความรักของพระองค์ด้วยความแสนดีของพระองค์และด้วยพระกรุณาของพระองค์นั่นเอง
Stefan. Yeah. And I just want all of us to To spend a little time with God.
ก็อยากจะเชิญชวนเราที่นี่นะคะให้ได้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งกับพระเจ้าค่ะ
So we can look into our heart and think of something that we are not sure if God will give it to us.
ให้เราได้สำรวจใจของเรานะคะว่ามีสิ่งไหนที่เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจว่าพระเจ้าจะประทานให้เราจริงหรอ
And we kind of feel bad because we don't have faith.
แล้วถ้าหากเรารู้สึกแย่เพราะว่าเราไม่มีความเชื่อมากพอที่จะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้
And sometimes we might be thinking that I will not receive it because I don't have enough faith.
แล้วเราอาจจะมีความคิดว่าเราคงไม่ได้รับสิ่งนั้นแน่นอนเพราะเราเชื่อไม่พอ
So I just want us to rest and relax in God's love and grace.
ก็อยากจะเชิญชวนให้เราได้มาพักสงบนะคะแล้วก็รอคอยอยู่ในความรักของพระองค์
And receive into our heart the truth on the slide.
แล้วให้เราได้พูดความจริงนี้กับหัวใจของเรานะคะซึ่งอยู่บนหน้าจอค่ะ
And let's spend some quiet time with God.
ค่ะและให้เราได้ใช้เวลาเงียบสงบสักครู่นะคะ
God, we want to thank you
พระบิดาเจ้าเราอยากขอบคุณพระองค์
for ensuring us today that we receive the good thing that you wanted us to receive.
ที่ทำให้เราได้แน่ใจว่าพระองค์จะทำให้เราได้รับในสิ่งดีที่พระองค์ตั้งใจจะให้อย่างแน่นอน
Not because we are good and having enough faith,
ไม่ใช่เพราะว่าเราดีพอหรือเป็นเพราะว่าเรามีความเชื่อมากพอ
but because of your goodness and grace
แต่เป็นเพราะความดีงามของพระองค์และพระคุณของพระองค์
that you help us working in us so we can have enough faith.
ขอที่พระองค์จะทรงช่วยเราและทำงานในใจของเราให้เราได้มีความเชื่ออย่างเพียงพอ
And we thank you, Lord, in Jesus' name.
เราขอบคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.
เอเมน